หลวงปู่ดู่ วัดสะแก จังหวัดอยุธยา ก็วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลที่หลวงปู่ดู่ท่านได้ปลุกเสกเมื่อปีพ.ศ. 2528 ก็คือเหรียญหลวงพ่อแก้วหรือหลวงพ่อดำ จังหวัดอยุธยามาแบ่งให้ทุกคนได้บูชากันสำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ